นะเดี๋ยวเรามาดูเอาพระเอกก่อน นะครับเอาพระเอกก่อน แล้วเดี๋ยวนางเอกเนี่ยตามหลังตามกันมาติดๆ เราจะมาเลือกไพ่กันนะฮะ ไพ่ใบแรกนะไพ่ใบแรกเดี๋ยวสับใหม่นะฮะ เอาไพ่ใบแรกนะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะเรามาดูกัน แบบหยิบกันสดๆหยิบสดๆนะครับมาดูกัน ไพ่ใบแรกเนี่ย นะฮะ ได้ไพ่อะไร ไม่มองนะ ไม่มองไพ่นะเดี๋ยวจะหาว่าแบบ นะ เลือกไพ่เตรียมกันไว้ก่อนนะครับป๋าดูดวงแล้วครับดูให้หัวหน้าเผ่า นะครับ คุณอิสมีนะครับสวัสดีนะครับใบแรกได้ละนะครับ นี่ ใบแรกเนี่ย นะครับ เป็นอัศวินขี่ม้าทะโยนเขาเรียกว่าทำอะไรแบบสิ้นคิด พระเอกเนี่ยทำอะไรวู่วามทำอะไรแบบสิ้นคิด โอกาสพลาดท่าเสียทีมีสูง นะครับ นะมุ่งไปข้างหน้าม้าทะโยนโจรทะยานไปข้างหน้า ทำแบบคนสิ้นคิดไม่คิดอะไรแล้วทำ ใบที่สอง นะครับดูใบที่สองนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเองกับหัวหน้าเผ่าในปัจจุบันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเอาใบไหนนะครับ นะ เลือกมาใบหนึ่งขอใบนี้กันแล้วกัน ปึ้ม นะฮะ <coughs> ไพ่ใบนี้เนี่ย นะครับ บ่งบอกถึงเรื่อง สถานะทางการเงิน ตอนนี้ ปัญหาของเขาคือเรื่องเงินเรื่องทอง นะปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเขามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ นะมาดูใบที่สามสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเขา นะครับ นะ เอาใบนี้กันแล้วกัน สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเขาเห็นไหมครับถ้าป๋าจะดูหัวหน้าเผ่าทีไรจะติดไพ่ใบนี้มาทุกทีเลย ก็คือไพ่ Justice คือไพ่แห่งความยุติธรรม แล้วป๋ากล้าฟันธงด้วยนะครับว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขานะคือเรื่องของคดีความ แล้วป๋ากล้าฟันธงด้วย แพ้ ใครได้ไพ่ใบนี้แล้วขึ้น แบบนี้ขึ้นมานะในขณะที่มีคดีความแล้วจับไพ่ใบนี้ขึ้นมาได้นะบอกได้เลยว่า มึงเตรียมตัวแพ้ นะครับในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ อันนี้เขาเรียกดูดวงครูนะ ไม่ใช่ดูดวงเก็บเงินนะฮะงั้นเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องมาอยู่กับผมนะไม่เกี่ยวกันเอาใบนี้ อดีตที่ผ่านมามักใหญ่ไฟสูง นะมักใหญ่ไฟสูง นะครับ นะดูใบที่5กันนะฮะ เอาใบนี้ดีกว่า นี่ ความสุขในครอบครัวไม่มี นะแต่ว่าจะไปเจอ เขากำลังไปดีลกับใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เขารู้จักมานาน ไอ้คนคนนี้จะมาเจอกับ หัวหน้าเผ่า นะฮะ ต่อไปใบที่6นะฮะ ใบที่6นะครับเอาใบไหนดีเอาใบนี้ดีกว่า ใบนี้ The Hangman หัวหน้าเผ่าเนี่ย นะครับ มีเจ้ากรรมนายเวร ติดตัวมาตลอด แล้ว โทษที่เขาจะได้รับนะ บอกได้เลยว่าหนัก นะฮะ นะครับ หนัก กรรมที่เขาจะได้รับ มันมาจากเจ้ากรรมนายเวรส่วนหนึ่งด้วย นะครับ ต่อไปมาดูใบที่7 มาดูใบที่7กันนะฮะ เนี่ย ใบที่7เลือกใบไหนดี เอา ใบนี้ดีกว่าใบที่7ตรงนี้ นี่ครับ ไพ่ The Judgment Judgment คือไพ่เจ้ากรรมนายเวร เป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรอีกแบบหนึ่งตอนนี้คุณเห็นไหมฮะผีออกมานอกโรง ออกมายืนนอกโรง แล้วก็มีเทวดามาเป่าแตรส่งสัญญาณให้รู้ว่าสิ่งที่พวกเรารอคอยทั้งหมด มันใกล้ถึงเวลาแล้วตอนนี้ นะครับในหลายๆคดีที่มีปัญหาขึ้นมาใกล้ถึงเวลาที่จะต้อง รับโทษรับกรรมแล้ว นะครับ ไพ่ใบนี้ ตำแหน่งที่7นี่คือตำแหน่งปัญหาเนี่ย ไพ่ดีๆขึ้นมาก็เป็นไพ่เสียหมด และนี่ไพ่เสียด้วย แล้วยิ่งขึ้นมาในตำแหน่งที่มันเสียด้วยยิ่งซวยเข้าไปใหญ่เลยหัวหน้าเผ่ามึงเตรียมตัว มาดูความคิดเขาหน่อยสิ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ เรามาเลือกหนึ่งใบกัน เอาใบนี้ดีกว่า นี่ไง The Devil เป็นไพ่ปีศาจ ใช้กล แนวคิดของเขาตอนนี้มีคนคิดว่าเอ๊ะ นะแต่นี่อาจจะโดนใครทำร้ายอาจจะโดนคนนู้นข่มขู่คนนี้ข่มขู่แต่จริงๆแล้ว ป๋าว่าคนคนนี้น่าจะมีส่วนรู้เห็นซะด้วยซ้ำน่าจะมีส่วนรู้เห็นถ้าน้าแต่ถูกทำร้ายเนี่ย น่าจะมีส่วนรู้เห็นซะด้วยซ้ำเพราะว่า The Devil มันคือไพ่ปีศาจ มันอยู่ตำแหน่งที่8ตำแหน่งความคิด ต่อมาดูใบที่9ความปรารถนาของเขา มาดูกัน ก็ป๋ายืนยันแล้วคุณ S คุณ ELY ยืนยันแล้วไง ว่ายังไงก็ไม่รอด แต่ที่พูดมานี่คือหัวหน้าเผ่านะครับไอ้เหี้ยไม่ใช่คนอื่นนะ เดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยกูเที่ยวไปพูดคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะ กูพูดถึงหัวหน้าเผ่านะฮะ เอาใบไหนดี ความปรารถนาของเขาเอาใบนี้ ความปรารถนาของเขาคือ ตอนนี้ เขาอยากจะให้ทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวจบเขามั่นใจว่าตัวเองหลุดตัวเองรอด และเขาจะกลับมาใช้เงินอย่างสง่าผ่าเผย จะมาใช้เงินอย่างราชาจะเป็นเศรษฐีนี่คือความปรารถนาของเขาแต่มาดูใบสุดท้าย นะฮะมาดูใบสุดท้าย ไม่ต้องเอาอะไรมากเราใบสุดท้ายเอาใบแรกนี้ก็แล้วกันหรือยังไง นะ เอาใบอื่นดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าไอ้เหี้ยกูเตรียมมา เอาใบไหนดีอะ เอาใบนี้ก็แล้วกันวะ สุดท้ายหนีครับหนี จบไหม จบนะ จบนะ เดินหนีเลยเห็นไหม จุกกู้เทวดาสวัสดีนะครับ เดินหนีเลยเห็นไหม ไพ่ใบที่10สรุปรวม ไพ่ทั้งหมด หนี โอเคป่ะ ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยนะฮะ เป็นคนทิ้งปัญหาหันหลังให้กับปัญหาคือพูดง่ายๆว่าหนี แถวบ้านเขาเรียกชิ่ง <laughs> คุณกุ้งขอนแก่นนะสวัสดีนะฮะ คุณธิรัตนานะครับสวัสดีนะฮะ วิจันทนานะครับสวัสดีฮะ หนีอ่ะเนี่ย หนี หนีสิรออะไร นะครับสวัสดีตระกูลเทวดาทุกท่านนะจ๊ะ หนูหินนะครับสวัสดีนะฮะ คุณรวมพรสวัสดีนะครับคุณไก่สวัสดีนะฮะ จบไหม และไอ้เหี้ยไพ่ 2-3 ใบเนี่ยขึ้นตลอด ลินนินสวัสดีนะครับขึ้นตลอดนะ เห็นไหม หนีแล้วโดนจับไหมครับป๋าโดนนี่ครับอายุ หมายมันมีตั้งแต่ค่านี่20 ปีอ่ะ20 ปีอ่ะ อายุของหมายอ่ะ ทีนี้มาดูของนางเอกบ้าง หนีช่องทางธรรมชาติแต่ไม่รู้ทางไหนคุณจันทิมาชาแนลนะครับสวัสดีนะฮะ นะครับตามด้วยของคิ้วต่ำด้วยค่ะโอ้โหพี่สมหมายกูนี่ พลาดไม่ได้เลยนะกลัวลืมไง นะครับ คุณลักกี้สวัสดีจ้ะลูก <laughs> น้องโมเน่ตกใจไม่ต้องตกใจลูกเขาหนีอยู่แล้ว บอกได้เลยเขาหนีอยู่แล้วเขาเตรียมการคุณดูพฤติการเขาดิ เหมือนเขาเตรียมการวางแผนอะไรไว้ครบถ้วนเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเขายึดทรัพย์ไม่ต้องกลัว ไอ้รถราคาเป็นล้านเดี๋ยวเขายึดหมด คุณคิดดูเนี่ยเงินตัวเองแต่ใช้ชื่อคนอื่นเป็นผู้ถือกรรมผู้ครอบครองอ่ะ เอาคุณคิดดูดิ เจตนาเนี่ย เขาเรียกว่ามีเจตนาพิเศษ มีเจตนาที่ไม่สุจริตแต่แรกแล้ว ไอ้ที่พูดที่ไม่ได้หมายถึงใครนะเดี๋ยวจะบอกโอ้ยหมายถึงคนนี้หรือเปล่าเปล่าไม่ได้ยืนยัน แต่กล้าพูดว่ามีหมู่บ้านหนึ่งเขามีเขตปกครองพิเศษ เขาเรียกว่าหมู่บ้านมหัศจรรย์ ตอนนี้มาดู นางเอกกันบ้าง มาดูนางเอกกันบ้าง มาเอ้ยเสียดายกูไม่มีกล้องอีกตัวเชื่อมต่อตัวนี้ไม่งั้นก็จะหงายให้ดูเลยมันง่ายๆมันไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนรูดอย่างนี้เลยเนี่ย นางเอกตอนนี้เป็นยังไงเรามาดูกันนะฮะ เอา ใบนี้ดีกว่า อยู่อย่างทุกข์ทรมานเก็ตเคไอสัตว์ The Hangman อยู่อย่างทุกข์ทรมาน <laughs> อยู่อย่างทุกข์ทรมาน นี่คือตัวตนของคิ้วต่ำนะหรือนางเอกเลยนะ แม่นไหม แม่นไหม มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้กับเขา ป๋าอารมณ์ดีจังเลยขอบคุณที่ทำให้ทุกคนมีความสุขคุณไก่ขอบคุณมาก นะ คุณธนาทิพย์นะครับสวัสดีนะครับ นะครับ มันดีป๋านี่นะ มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวมันตอนนี้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับมันบ้างนะมาดูกัน ป๋าก็จะเลือกใบนี้ดีกว่า นี่ นะฮะ อยากจะจบอยาก จะเคลื่อนที่อยากจะย้ายออกอยากจะหลบหนีอยากจะหลีกหนีลี้ภัย นะด้วยการขี่ม้ากระโจนแต่ว่าคนนี้ไม่ธรรมดา บอกแล้วว่าคิ้วต่ำเขาไม่ธรรมดานางเอกเขาไม่ธรรมดา เป็นม้าโจรทะยานโดยที่เรียกว่ามีการคิด มีการสังเคราะห์ความคิดมีวิธีการมีชุดความคิดที่ ไม่โลดโผนเหมือนกับตัวพระเอก นะครับ ต่อไปมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเขานะฮะ หรือกับคนในแวดวงผู้ใหญ่เขา นะครับมาดูนะฮะมาดู คนที่เกิดขึ้นในแวดวงผู้ใหญ่เช่นตาคนนู้นยายคนนี้ อาจจะเป็นทางฝั่งผัวฝั่งตัวมาดูกัน นี่ อาการไม่ค่อยดี อาการไม่ค่อยดี เรื่องทางผู้ใหญ่เนี่ยอาการไม่ดี ภาพลักษณ์ไม่ดีคุณสุนีนะครับคุณอรวรรณนะฮะ นะครับสวัสดีนะครับ ต่อไปมาดูใบที่สี่ สิ่งที่อดีตที่ผ่านมาของเขา ดูอดีตที่ผ่านมาสิเป็นยังไงคนคนนี้ แล้วก็ดึงมาหนึ่งใบ ลุ่มลุ่นดอนดอน ทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จลุ่มลุ่มดอนดอน ชีวิตตกต่ำ ในอดีตที่ผ่านมานะ แม้กระทั่งครอบครัว นะก็ลุ่มลุ่มดอนดอน ทางฝั่งผู้ใหญ่ก็ตามดูไปที่5ใบที่5สถานการณ์ปัจจุบันรอบๆตัวเขาเลยตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ปัญหารักสามเศร้าจากตัวเองจุกรูจุกูจุกู ไอ้ข่าวที่ไปตบกันหน้าเซเว่นแม่งน่าจะเป็นเรื่องจริง นะ ตอนนี้ มีน่าจะทำคอนเทนต์ปั๊มลูกอย่างเดียวเลย กูว่าแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ขอโทษนะ นางเอก ป่าไม่ตั้งใจไอ้สัตว์แต่นิ้วกูพาไป <laughs> ต่อไป ดูญาติผู้ใหญ่ฝั่งตัว ดูญาติผู้ใหญ่ฝั่งตัว ช่วยไม่ได้นะป๋าไม่ได้แกล้งนะนิ้วพาไป FC ชวนให้ดูด้วยแล้วเรื่องของเรื่องโทษป๋าคนเดียวไม่ได้ต้องโทษ FC ป๋าด้วยนะ โอ้โห มึงนี่คือภาระสังคมจริงๆ มึงนี่คือภาระสังคมจริงๆนอกจากจะก่อให้ตัวเองมีเรื่องมีราวมี มึงยังเป็นภาระให้กับทางญาติผู้ใหญ่ด้วยแต่ไม่สำคัญ ไหนๆเป็นภาระเขามาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยมาดูนี่ดีกว่า ปัญหาของมึงคืออะไรคิ้วต่ำ เอาใบนี้ดีกว่าแล้วใบนี้ออกมาก็คือ ตายซะเหอะอีเถิกใครวะ ใครชื่อเถิกเหรอ ปุ๊บ ปัญหามึงคือเรื่องครอบครัว วันนี้ชีวิตผัวเมียดูดิผู้ชายผู้หญิงยืนถือถ้วยเหมือนก็ดีใจเหมือนก็มีความสุขนะแต่ตำแหน่งนี้มันอยู่ตำแหน่งที่7คือตำแหน่งปัญหาชีวิตครอบครัวมีปัญหา รับไปเถอะว่ามีกิ๊กอ่ะ รับไปเถอะไอ้คนที่จูงไม้จูงมือรับไปเถอะ แล้วจะให้ดีไปรับสารภาพบนศาลด้วย ไปรับสารภาพเสร็จออกมา3 6 เดือน 3 เดือน 6 เดือนออกมานอนกระดิกตีนนับเงิน นะผัวเก่าทิ้งเอาผัวใหม่ดีกว่าเพราะผัวเก่าทิ้งเรานะเขาหนีแต่ผัวใหม่นี่ก็เปิดตัวได้แล้วเขาเรียกว่ารอบเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ เปิดตัวไปเลยอย่าได้อาย แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินรับสารภาพนะหนักจะได้เป็นเบา แล้วไปครั้งแรกไปวันแรกก็เอ่ยปากรับสารภาพพร้อมกับหลักฐานให้ศาลดูว่าถูกกระทืบถูกซ้อม นะพ้นโทษออกมานะโอ้โหเดี๋ยวไมโครโฟนจ่อกันเต็มเลยเป็นนางเอก นะ ป๋าอย่าพูดดังค่ะ <laughs> น้องโมนี่นี่ไม่ธรรมดานะ มาแต่ละคำนี่สะดุ้งตลอด ต่อไปมาดูสิ่งที่เขาต้องการนะฮะ มาดูสิ่งที่เขาต้องการนะครับความปรารถนาของเขานะ มาดูตรงนี้นะ เขาปรารถนาอะไรเอาใบไหนดีวะ เอาใบต้นๆก็แล้วกันเอาใบเนี้ย เขาปรารถนาขอความช่วยเหลือตอนนี้เขาพยายามดิ้นรนขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนมีตังค์อะนะคนมีตังค์ เขาต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ เหมือนเขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะโดนอ่ะเขาเลยต้องวิ่งเต้นพยายามหาคนมาคอยช่วย รอตอนนี้รอความช่วยเหลือน่าจะมีการไปดิวกับคนบางคนแล้วน่าจะไปดิวกับผู้ใหญ่ที่ปรึกษาได้แล้วแต่อยากจะแนะนำนะให้รับสารภาพดีสุดนะครับ ต่อไปความปรารถนาของเขาเขาต้องปรารถนาอะไร ใบนี้ สิ่งที่เขาปรารถนานี่โอ้โหเจ้าเล่ห์น่าดูเลยอ่ะโอ้โห จะติดคุกติดตารางทั้งทีแล้วแม่งจังยังเจ้าเล่ห์อีก <coughs> ไพ่ใบนี้คือ ไพ่กิ๊กแน่นอนครับไพ่มีกิ๊กนะครับ เขาเรียกว่าเกือบ เขาเรียกว่ากิ๊กก็เจ้าเล่ห์ด้วย คบมากกว่าหนึ่ง มันตรงกับไพ่นี่เลยอ่ะมันตรงกับนี่เลยอ่ะ มันตรงกับใบนี้เลยอ่ะ <laughs> รักสามเศร้าอ่ะตรงกันเลย แสดงว่าไม่ธรรมดานะเจ๊ โอ้ยกามกับเบอร์เริ่มเทิมเลยอ่ะนี่แต่ผมเป็นเจ๊นะสิ่งแรกแต่ผมมีเงินขนาดนี้ผมไปเหลากามทิ้งก่อน แต่เจ๊ไม่ยอมไปอ่ะต่อไปมาดูนะครับนี่ความปรารถนาใช่ไหมมาดูสรุป เจ๊คิ้วต่ำ ไปนี้ดีกว่า สวยเลือกได้พี่หญิงโกบอกสวยเลือกได้ มาได้ยังไงใบนี้เห็นไหม คุณลองไปดูคลิปเก่าๆผมเนี่ย ทั้งคู่จะได้ไพ่ใบเนี้ยสรุปแล้วนะครับ ตายคาศาลนะ จบนะครับ ได้ Justice นะฮะไพ่แห่งความยุติธรรมนะฮะ เจ๊ไม่รอดอย่าสู้ แล้วเจ๊รับสารภาพเชื่อผม ไม่เกิน6 เดือน เจ๊แม่งงานเข้าเพียบ ได้ตังค์ด้วย แถมยังเป็นอะไรฮะแถมยังได้ผัวใหม่ด้วยจบนะ โอเคนะครับ ไพ่ยิปซีไม่เคยโกหกใคร จบนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ จะได้เห็นคนติดคุกแล้วนะครับอีกไม่นาน เป็นไง เป็นไง Justice ขึ้นมา2 คนแล้วทุกครั้งที่ดูดวงสมัยก่อนที่จัดทาง Facebook นะแล้วก็ทาง YouTube ก็มี ในช่องเก่าป๋าไปดูสิครับ ไอ้2 คนนี้จะโดน Justice ขึ้นมาตลอดแล้วก็ Judgment ก็จะมี และที่สำคัญเนี่ยทั้งคู่คุณดูนะเดี๋ยวใครดูไม่ทันกลับไปดูย้อนหลังนะ ไอ้2 คนนี้จะได้ไพ่เหมือนกันอยู่2 ใบ 1 The Hangman 2 Justice และจะเป็นอย่างนี้ตลอด